สวัสดีครับ ผมนายเดมอน จากคลิปพื้นฐานก่อนหน้านี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูเรื่องของ Tier list ของยานกัน ซึ่งแม้ว่าโอกาสที่ออกมานะครับ มันจะน้อย แต่เล่นๆไปเดี๋ยวก็คงได้กันเอง ซึ่ง tier เนี้ยผมไม่ได้เป็นคนจัดนะครับ เอามาจากโซนยุโรปที่เขาเล่นก่อนเรานานแล้ว ก่อนจะเข้าสู่การจัด tier นะครับ เดี๋ยวชี้แจงจุดสำคัญอีกอย่างว่า เขาใช้อะไรเป็นเงื่อนไขในการจัด tier พวกนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับ ประเภท damage โดยเกมนี้มีประเภท damage อยู่สองแบบก็คือประเภทพลังงานกับประเภทกายภาพ ซึ่งยานที่มีอาวุธพลังงานนะครับ จะมีน้อยอยู่น้อยมากนะครับ แล้วก็ damage ของมันเนี่ยไม่ได้นับค่าป้องกัน แต่เป็นค่าต่อต้านพลังงานแทน ซึ่งทำให้ยานลำไหนเนี่ยอยู่ประเภท ปืนพลังงานเนี่ย มี tier อย่างต่ำเริ่มที่ตัว A เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องกายภาพนะครับ ไม่ว่าปืนแบบไหนนะครับ ปืนใหญ่ตอร์ปิโดหรือ missile ล้วนจัดเป็นกายภาพทั้งหมดนะครับ เขาจะจัดเอา damage ต่อ hit ที่แรงที่สุดก่อน เพราะว่า ค่าเกราะเนี่ยหักล้างเป็นฮิต ถ้าปืนหนึ่งมี damage สิบห้านะครับ ยิงสามครั้งเจอกับป้องกันห้าเนี่ย จะได้ damage แค่สามสิบเท่านั้น เพราะงั้น damage ต่อฮิตจึงเป็นตัวสำคัญในการจัด tier ครับ แล้วก็ก่อนที่จะไป tier list นะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่า tier แต่ละ tier เนี่ยมันหมายความว่ายังไงบ้าง S tier นะครับ ก็คือเป็นยานทุกประเภท เป็นยานประเภทที่แบบทุกคนเนี่ยต้องการแน่นอนละ มีพลังสูงสุดได้มาก็ถือว่าเทพไปเลย A tier นี่คือยานชั้นเยี่ยมครับ สู้ได้กับทุกประเภททำ damage ได้รุนแรง แต่ก็ยังไม่เทียบ S นะครับ B tier เนี่ยคือยานที่ใช้งานได้ดี แต่เพราะว่ามีข้อเสียบางอย่าง มันก็เลยมาตกที่ ที บี C คือยานกลางๆครับ หรือไม่ก็อ่อนไปเลย ใช้งานได้ แต่ก็เทียบพวก B ไม่ติดเลย ส่วน D เนี่ยจัดว่าไร้ประโยชน์เลยแล้วกันครับ ยากต่อการใช้งาน เอามาใช้งานได้ก็จริง แต่ว่ามีตัวอื่นให้ใช้ดีกว่า ก็มาเข้า tier กันเลยครับ เริ่มต้นกันด้วย S Tier Constantine the Great ยานลำนี้ครับจัดเป็นยาน Battle Cruiser ที่ว่าเทพสุดด้วยการที่มีปืนพลังงานนะครับ แล้วก็มี missile ที่มี damage พื้นฐานที่ แปดร้อย ทำให้ยานคลาสนี้นะครับ จัดเป็นยานที่มีพลังทำลายล้างสูงสุด ด้วยความที่มันจัดเป็นคลาส Battle Cruiser ด้วยทำให้มีทั้งพลังป้องกันและเลือดมหาศาล จึงจัดว่าเป็นยานที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ต่อมา Eternal Storm นะครับ ยานคลาสเดียวกันครับกับ Battle Cruiser เน้นหนักที่ปืนพลังงาน แล้วก็มีระบบตอร์ปิโดด้วย แถมด้วย missile เหมือนกัน เป็นได้ทั้ง Damage Dealer นะครับ แล้วก็ Crowd Control จัดเข้ามาเป็น S Tier ด้วยกัน แล้วก็การแนะนำนะครับว่ายานเนี้ยควรไปโฟกัสที่ระบบพัฒนา Iron System ต่อมา Spear of Uranus นะครับ ยานลำนี้ก็เหมือนกันครับ Battle Cruiser แต่ว่าถูกเน้นไปทางแท้งครับ แม้ว่าจะมีปืนพลังงานแต่ว่าเบากว่าสองคนแรกนะครับอ๋อสองยานแรกนะครับ แต่มันก็tank damage แล้วก็สู้กลับได้ครับ ซึ่งคำแนะนำนะครับ ให้แนะนำไปที่โฟกัสไปที่นะครับ railgun นะครับ ในการอัปเกรดอาวุธแล้วก็ Armor และ เอช พี ครับ จบด้วยยาน Taurus นะครับ ยานชั้น Destroyer นะครับ ยานลำนี้นะครับ เกือบจะตก S ไปแล้ว แต่ว่ามันมีความสามารถเด่นก็คือ มันเป็นยานประเภทพลังงานครับ แล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างก็คือมีค่า cooldown ที่ต่ำสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าอัปเกรดเต็มที่ยานนี้จะมีค่า cooldown อยู่ที่ สี่สิบห้า เลยครับ ทำให้มันโดดขึ้นมาจาก Tier A มาอยู่ S นั่นเอง แล้วก็มาถึง A Tier กันนะครับ เปิดตัวด้วย Callisto ครับ ยาน class Cruiser ที่มีจุดเด่นอยู่ที่ตอร์ปิโด แล้วก็เป็นยานสำหรับจัดการพวกยาน cruiser ด้วยกัน อีกทั้งยังเป็นยานที่อยู่แนวรบหลังสุดทำให้ยากต่อการเข้าถึง คำแนะนำของยานนี้นะครับ เน้นที่ระบบตอร์ปิโด ต่อมา ซี เอ เอส เอส ศูนย์หก นะครับ ยาน class Cruiser ที่มากับกล่องวิจัยพื้นฐาน สามารถทำได้ทั้งรับ damage และสร้าง damage จัดว่าเป็นยานที่ดีที่สุดนะครับ ที่เป็นกล่องเริ่มต้น คำแนะนำของยานนี้นะครับ เน้นที่เกราะป้องกันแล้วก็ตอร์ปิโดครับ ส่วนระบบปืนเนี่ยค่อนข้างแพงไม่คุ้มค่าที่จะอัพนะครับ ต่อมา Cellular Defender ครับ ยานนี้เป็นยานประเภท class Conventi นะครับ เป็นยานที่มีอาวุธหลักเป็นตอร์ปิโด พลังทำลายล้างสูง จึงอยู่ที่ A list ครับ ต่อมา Chimera ครับ ยาน class Cruiser นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นแท้ง ถูกเรียกว่าเป็นน้องๆของ Spear of Uranus แล้วก็มี damage ที่จัดว่าดีด้วย แม้จะหนานะครับ แต่พลังโจมตีก็น้อยกว่า ซี เอ เอส ศูนย์หกหก แล้วก็ไม่มีระบบป้องกันพวกอาวุธพลังงานครับ คำแนะนำนะครับ เสริมเกราะแล้วก็ระบบปืน ต่อมาครับ ซี วี สามพัน ครับ ยาน class Cruiser ที่เป็น Carrier ครับ damage ขึ้นอยู่กับว่ายานเล็กเป็นยานอะไรนะครับ แต่เพราะว่าค่าบัญชาการเนี่ยทำให้ยานเนี้ยเหมาะจะเป็นกองกำลังเสริมมากครับ ต่อมา Guardian ครับ ยาน class Destroyer ที่ไม่ได้เน้นการทำลายครับ แต่เป็นระบบ ยู เอ วี ที่ช่วยเสริมกองยานให้อึดถึกทนมากขึ้น คำแนะนำนะครับ อัพ ยู เอ วี ให้เต็ม มาต่อกันที่ยาน อี โอ นะครับ ยาน class Cruiser ที่มีปืนพลังงาน และก็ความสามารถในการหลบหลีก ซึ่งอย่างที่บอกครับ พวกปืนพลังงานเนี่ยมันมีน้อย ทำให้ยานลำนี้ขึ้นมาสู่ระดับ A ได้ คำแนะนำนะครับ เน้นปืนพลังงาน แล้วก็จะเสริมป้องกันหรือหลบหลีกก็แล้วแต่ใจเลยครับ ต่อมา Mare Serenitatis ยาน class frigate นะครับที่มีระบบยิงตอร์ปิโดความเร็วสูง ทำให้ยานลำนี้สามารถสร้าง damage แก่ยานทุกประเภทในเกม คำแนะนำของยานนี้นะครับ เน้นอัพตอร์ปิโดให้สุด โอเคครับ ต่อมา Red Beast ครับ เจ็ดขีดสิบสาม ยาน class Coventry ที่มี missile damage สูง จัดเป็นยานต่อต้านยาน class cruiser ได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ต่อด้วย Ruby ยาน class frigate นะครับที่มีปืนพลังงานแรงสูง สามารถสู้ได้กับยานทุกประเภท คำแนะนำของยานนี้คือให้อัพระบบชาร์จพลังงานของปืนครับ เพื่อเน้นทำ damage แก่ยานขนาดใหญ่ ต่อมาครับ Tundra ยาน class Destroyer นะครับที่มีระบบ ยู เอ วี ช่วยเสริมกองทัพนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายครับ อัพ ยู เอ วี ให้เต็มได้เลยครับ ต่อมาครับ Solar One นะครับ ยาน class cruiser นะครับ ที่สามารถบรรทุกยานเล็กได้เยอะมาก แต่มีพลังโจมตีน้อยนะครับ เหมาะเป็นกำลังเสริม ทั้งนี้จะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับยานที่บรรทุกเนี่ยแหละครับ ต่อมาครับกับ Stingray ยานประเภท fighter นะครับ ที่เน้นจู่โจมยานขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าก็บอบบางเหมือนกัน ต่อด้วย Streak เอ หนึ่งร้อย ยานประเภท fighter ที่มีปืนพลังงานครับทำให้สามารถต่อดูต่อสู้ได้กับทุกคลาสเลย Wing Hussar ยาน class Destroyer ที่มีปืนใหญ่และระบบ missile ครับ สามารถสู้ได้ทุกคลาสเช่นกัน แต่ให้เน้นปืนใหญ่เพราะว่า missile เนี่ย damage จะแพ้ cruiser อยู่ วิต้า บี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ยาน class fighter ที่มีปืนพลังงานครับทำให้สู้ยานขนาดใหญ่ได้ แต่ก็ไม่เก่งกับยานเล็กทั่วไป เซโนสติงเกอร์ ยาน class frigate ครับที่มีระบบ ยู เอ วี แต่ไม่ได้ใช้เพื่อเสริมทัพนะครับ แต่ใช้สู้แทน จะเป็นตัวทำ Damage Dealer เช่นกัน แล้วก็จบไปแล้วครับกับ Tier A นะครับ ต่อมาเดี๋ยวจะไปต่อ Tier B กัน ต่อมากับ B Tier ครับผม เปิดตัวด้วย บี หนึ่งเก้าสอง New Land ยาน class fighter ที่มีความสามารถต่อสู้ระดับกลาง สู้ได้ทั้ง fighter และยานรบ ข้อเสียคือมันแรงไม่พอที่จะสู้กับ cruiser ขึ้นไปครับ ต่อมากับ Bullfrog ครับ ยาน class fighter อีกเหมือนกันที่มีตอร์ปิโดที่ทำ damage ได้ดีครับ ทั้งยานรบและการบุกยึดฐาน แต่ข้อเสีย damage ต่อฮิตค่อนข้างเบาครับ ทำให้สู้พวก cruiser ไม่ได้เช่นกัน ต่อมา Ceres ครับ ยาน class Destroyer ที่สามารถบรรทุก fighter ขนาดกลางได้สองลำ อีกทั้งยังสามารถซ่อม fighter ให้ได้ด้วยนะครับ ข้อเสียก็ขึ้นอยู่กับ fighter นี่แหละครับว่าดีแค่ไหน เพราะยานลำนี้เน้นที่ fighter เป็นหลักเลย ต่อมากับ ซี วี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ยาน class Coventry นะครับที่มากับกล่องวิจัยพื้นฐาน สามารถทำ damage ได้ดีด้วยปืนใหญ่ที่ติดยานครับ แต่ก็ยังไม่แรงพอครับที่จะยุที่จะสู้กับ class cruiser ที่อัปเกรดเกราะแล้ว ต่อด้วย ซี วี เอ็ม ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ยาน class Coventi เหมือนกันครับ แต่ว่าใช้ missile แทนที่จะเป็นปืนใหญ่ แต่ก็เช่นกันครับ สู้กับพวก cruiser ไม่ได้อีกเหมือนกัน จันบิยา เอเออร์ สี่หนึ่งศูนย์ ยาน class fighter ขนาดกลางที่มี damage ค่อนข้างดี แล้วก็สามารถสู้กับ cruiser ระดับทั่วไปได้ด้วยนะครับ ต่อมา เค ซี ซี พี วี สองจุดศูนย์ ยาน class cruiser ครับที่มากับกล่องวิจัยเริ่มต้นเกม จริงๆควรจะอยู่ใน tier A Tier list นะครับ แต่ว่าเนื่องจากยังทำ damage ได้ไม่ถึงนะครับ จึงตกชั้นลงมา สามารถบรรทุก fighter ขนาดใหญ่ได้สองลำ ยานนี้นะครับจัดว่าเป็นระดับ B บวกนะครับ ไรโคนนะครับ ยาน cruiser ที่มีอาวุธต่อต้านยานรบ แต่ว่าก็ได้กว่า class cruiser ด้วยกันนะครับทำให้มันตกมาที่ B B list นะครับ Nebula Chaser นะครับ ยาน class Coventi ก็เหมือนกับเพื่อนๆที่อยู่ tier เดียวกัน คือสู้กับ cruiser ไม่ได้ Predator ยาน class cruiser เหมือนกัน แล้วก็เป็น carrier ด้วย บรรทุก fighter ขนาดกลางได้ถึงสี่ลำ แต่ไม่มีระบบซ่อมแซมในตัวให้ แต่ตัวมันเองก็มี missile ที่แรงพอจะสู้กับ class cruiser ด้วยกันได้ครับ ต่อมากับ Reliant นะครับ ยาน class frigate นะครับ ที่ถือเป็นศัตรูยาน class frigate ด้วยกัน แล้วก็ Destroyer แต่เนื่องจาก damage ต่อฮิตไม่แรงพอที่จะสู้กับ cruiser นะครับทำให้มันอยู่ tier นี้ แต่มันก็ยังเด่นในการเล่น พี วี พี เพราะว่ามันสามารถไล่ตียาน class frigate และ Destroyer คนอื่นได้ครับ Sanddrag นะครับ ยาน class fighter ขนาดเล็กที่มีจุดเด่นในการสู้กับ fighter ด้วยกัน แต่นอกนั้นก็เฉยๆครับ ทั้งนี้ความสามารถขึ้นอยู่กับว่าฝั่งนู้นน่ะจะมีอะไรบ้างนั่นเอง Silent Assassin ยาน class Coventi นะครับทำ damage ได้ดีกับทุกอย่าง แต่เหมือนเพื่อนๆใน tier B มันสู้ cruiser ไม่ได้อีกเหมือนกัน สปอร์ เอ สี่ศูนย์สี่ ยาน class fighter ขนาดเล็กที่เด่นในการต่อสู้กับยานเล็กด้วยกันครับ เอส ที ห้าเก้า ยาน class Battle Cruiser นะครับ แต่เนื่องจากมี damage น้อย ไม่คุ้มค่ากับค่าบัญชาการเลย จึงตกมาอยู่ที่ B Tier ครับ Vita เอ ศูนย์สองหนึ่ง ยาน class fighter ขนาดกลางที่เน้นสู้กับ cruiser นะครับ แต่ดันแพ้ทางพวกเดียวกันเอง Ward Effin ยาน class Coventi นะครับ ที่เหมือนเพื่อนๆมัน แม้จะมี damage จัดว่าสูง แต่ก็ไม่แรงพอที่จะสู้กับ cruiser ที่อัปเกรดแล้ว แล้วก็จบไปกับ B list ครับ ต่อกับ C tier list ครับ ไกลละ เอ ซี เจ็ดสองหนึ่ง ยาน class Destroyer ที่มากับกล่องวิจัยเริ่มเกม มีพลังพลังทำลายไม่แรงพอที่จะสู้กับ cruiser ด้วยกันไม่พอ ยังมีค่าพลังป้องกันแค่ห้าครับ ในขณะที่ยาน class Destroyer ทั่วไปเนี่ยเขาเริ่มป้องกันกันที่ ยี่สิบ นิยมเอาไปใช้ช่วยยานขุดแร่บรรทุกแร่มากกว่า เพราะมีการอัปเกรดพื้นที่เก็บของ แต่ถ้าพูดถึงยานที่อัปเกรดเป็นโหมดบรรทุกเครื่องบินนั้นนะครับทำได้ดีกว่า แล้วก็สามารถขึ้นไปได้ถึง tier B เลยครับ ถ้ายานที่บรรทุกนั้นดีพอ Balancer Anderson เอส ซี ศูนย์สองศูนย์ ยาน class fighter ที่เป็นอดีตเทพครับ ก่อนโดนปรับทำให้ปัจจุบันมีจุดเด่นแค่อัตราหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นสู้ fighter ใน tier B ไม่ได้เลย แต่ก็ยังสามารถสู้ยานประเภท class frigate ได้อยู่นะครับ เอลิสวัน ยาน class destroyer ที่แจกจากการเติมเงินครั้งแรกนะครับ มีความสามารถต่อสู้กลางๆ แต่เพราะว่า damage พื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบ ทำให้ไม่สามารถสู้กับยาน cruiser ที่มีพลังป้องกันเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ได้ครับ ต่อมากับ เอฟ จี สามร้อย ครับ ยาน class frigate เริ่มต้นของเกมที่มี damage ต่ำมากสู้คลาสอื่นไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่นเสริมอย่างรุ่น Armor และ Recon นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น Tier B ทันที ด้วย Armor ที่มีค่าป้องกันขึ้นถึง สิบห้า นะครับ และอัพเลือดเพิ่มมาด้วย แต่ใช้ค่าบัญชาการแค่ สาม ทำให้มันเหมาะเป็นกระสอบทรายอย่างดี ส่วน Recon นะครับ เหมาะกับการใช้ trader และเปิดแผนที่ ต่อมาครับ Mare Tranquillitatis นะครับ ยาน class frigate ที่อาวุธทั้งปืนใหญ่และ missile แต่ด้วยค่า damage ของ missile ที่ยิงช้าทำให้มันตก tier ลงมา ซึ่งตัวมันเองเนี่ยจัดอยู่ประมาณว่า C บวกนะครับ เอส ซี ศูนย์ศูนย์สอง ยาน class fighter ขนาดเล็กที่มีจุดเด่นที่อัตราหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเหมาะที่จะสู้กับ fighter ด้วยกันครับ แล้วก็หมดไปแล้วครับกับ C Tier นะครับ ต่อกับ D Tier Rank นะครับ ที่ว่าอาจจะไม่มีใครฟังก็ได้นะฮะ Carry Lion นะครับ ยาน class frigate ที่เน้นไปทาง trade และเปิดแผนที่ แต่เมื่อเทียบกับ เอฟ จี สามร้อย Recon ที่ใช้ค่าบัญชากรน้อยกว่า มันก็เลยดูไร้ประโยชน์ไปเลย แต่ยังดีกว่าที่มี damage สูงกว่า เอฟ จี สามร้อย จึงเหมาะเอาไปไล่เก็บยานเก็บแร่ได้ครับ Mare Nubilium นะครับ ยาน class frigate ที่เน้น damage บุกฐานด้วย Siege ยู เอ วี ซึ่งทำ damage ได้ดีกับค่าบัญชาการแค่สอง แต่นอกนั้นก็ไร้ประโยชน์ครับ Noma เอ็ม สี่เจ็ดศูนย์ ยาน class frigate ที่เน้น damage สำหรับบุกฐาน ซึ่งก็ทำอะไรอย่างอื่นนอกจากนี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็จบไปแล้วครับกับ Tier List นะครับ ตั้งแต่ S ถึง D ก็จบแล้วนะครับกับการจัด Tier List ของ Infinity Lagrange นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกลุ่ม Lagrange ไทยมีอยู่แล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมขอให้เข้าไปตรงนั้นเลย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ